สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ลุงก็จะพามากินใบไม้นะ มันไม่มีอะไรจะกินแล้ว หลายคลิปมาก็กินหมูกินเนื้อกินปลา วันนี้กินปลาดีกว่า นี่ก็คือใบที่บ้านเอื้นว่าม่อนหม้อน้อยนะ แต่ที่ภาคกลางเขามีหลายชื่อมากเลยค่ะ เรียกว่าใบขงเขมา ใบกรุงเขมา หรือว่าเรียกว่าพระพายนะ แล้วก็ทางอุบลเขาเรียกว่าหมอน้อยอ่ะ หมอน้อย หมอน้อย แล้วก็แม่ฮ่องสอนทางเหนือหน่อยเขาเรียกว่าเปล้าเลือด ก็คือใบมันเนี่ยเขาจะใช้ขยี้แล้วก็ไปห้ามเลือด หยุด หยุดเลือดในแผลนะคะ โห สรรพคุณมันเยอะมากเลยนะ เป็นสมุนไพรนะคะ ก่อนอื่นก็มาปรุงกันก่อน ในหม้อนี้ตั้งน้ำพอร้อนแล้วก็มีเกลือหนึ่งช้อนแกงนะคะ ตามด้วยปลาร้า น้ำปลาร้าใส่ลงไป แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ นี่ ขั้นตอนแรกนี่เราก็จะเตรียมเนื้อปลากันก่อน แล้วก็ใส่ลงไป มีพริกสด มีใบตะไคร้แล้วก็ข่า แล้วก็ปลาตัวหนึ่งปลานิลนะคะ ส่วนเนื้อปลานี่ใครจะชอบเป็นปลาชนิดไหนก็แล้วแต่นะคะ อันนี้เราก็จะทิ้งไว้ต้มจนปลาสุก แล้วก็ไปพักให้มันเย็น แล้วก็ทำขั้นตอนต่อไปเลย ส่วนในนี้ก็เป็นใบหม้อน้อยสำหรับเราไปล้างมาแล้ว ล้างทำความสะอาดมา แล้วก็มีใบใบยานางด้วย ไอ้ ไอ้พืช พืชชนิดนี้ใบมันจะเป็นเครือนะคะ มันจะเลื้อยไปตามพื้นแล้วก็เกาะไปตามต้นไม้ใหญ่นะคะ กิ่งไม้ต้นไม้ตามรั้วตามอะไรเงี้ย แล้วก็มาพูดสาธยายถึง เอ่อ สรรพคุณมันต่อดีกว่า ใบนี่ก็บอกว่าใช้แก้ร้อนใน พอกแผล พวกฝี แก้แผลมะเร็ง แก้หืด แก้โรคตับ ใช้เป็นยาเจริญอาหาร แล้วก็ยาอายุวัฒนะ เป็นยาช่วยย่อยอาหารขับปัสสาวะ ใบนี้มันจะมีความพิเศษนะคะ เมื่อเรานำไปขยี้แล้วก็ทิ้งไว้สักพัก มันจะกลายเป็นวุ้นน่ะ เห็นไหม ใครเคยเห็นปะ มันเหมือนเวทมนต์มากเลย เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกัน เมนูนี้ น่าทึ่งมากนะ ใครไม่เคยกินลองหามากิน หามากินแล้วก็ทำดูมันจะแบบ จะชอบหรือเปล่านะ ลองกินอ่ะ มันเป็นเหมือนสูตรอาหารของพื้นบ้านโบราณอะไรเงี้ย ถ้าหากินสมัยนี้ก็คงจะหาไม่ได้แล้วเนาะ ส่วนใบมันที่ทำให้เป็นวุ้นนะก็เขาบอกว่ามีสารแพคตินนะ เออ มันก็เลยกลายเป็นวุ้น อะไรตินตินนะ แพค แพคติน ดู <laughs> อุตส่าห์ไปหาข้อมูลมาจดซะ ส่วนในหม้อนี่ลุงก็อยากจะแนะนำว่าปรุงให้มันมีรสชาติที่อร่อยไปเลยนะคะ ก็คือเคี่ยวให้น้ำมันมีรสกลมกล่อมแล้วก็อร่อยไปเลย เดี๋ยวเวลาเราทำออกมาแล้วมันจะกินได้พอดีพอดี ได้ที่แล้วก็เริ่มขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ อันนี้ก็ปิดปิดแก๊ส ปิดแก๊สไว้ อ่า ที่ยายเคยทำให้ดูเคยก็สิบปีกว่าแล้วมั้ง เกือบยี่สิบ สิบปีกว่า ก็ เขาจะเอาใบเนี่ยไปคั้นกับน้ำ ไปขยี้ขยี้กับน้ำให้เหมือนซักผ้า แล้วก็เอา คลอโรฟิลของมันออกมาให้หมด นะ แล้วก็ เนี่ยวันนี้ลุงจะมาพลิกสูตร เอาอย่างนี้แล้วกัน ปลาที่อยู่ในหม้อเนื้อมัน แคะออกมาก็ เอามาทำให้มันแตกๆ คือถ้า ถ้าจะเอาไปปั่นมันจะเละไปนะคะ ก็ เอามาพอบุบุ บุบุให้มัน แตกๆออกจากกันเป็นเนื้อปลา แล้วก็แยกก้างออก ในนี้ก็จะมีพริกผงหน่อยนึงนะคะ อันนี้คือไม่ใช่ ไม่ได้ทำตามที่ยายเคยทำให้ดูนะ นี่ก็คือแบบ ทำตามอารมณ์ตัวเอง เอา เอาสะดวกสบายไปก่อน ปลานี่ก็ต้มแล้วแบบ รสชาติเข้าเนื้อเข้าหนังดีจัง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวหั่นไว้แล้ว ตั้งแต่เมื่อวานเตรียมไว้ ก็มาใส่ลงไป แล้วก็มี มะเขือ ใส่แค่นี้พอ ที่บ้านเรียกหม้อน้อยหม้อน้อยอะไรเงี้ย เพราะว่า เราไม่มีพิมพ์ ที่จะทำให้มันเซ็ตตัวแข็งตัวได้ แล้วก็ใช้หม้อเป็นพิมพ์นะ น้ำที่ต้ม ใบนี่ลุงก็ล้างสะอาดแล้วนะ เอามาทำอย่างนี้ เราจะใส่เนี่ยลงไปในเครื่องปั่น เดี๋ยว อันนี้เตรียมไว้นะตะแกรงไว้กรองใบมัน น้ำต้มนี้ก็ไม่ใจเย็นนะ ไม่รอให้มันเย็นเราก็ใส่ไปร้อนๆเนี่ย เอาลง เอาลงโถปั่นนะคะ ปั่นเลย หอมนะ หอมถั่วหอมพริก เข้ากัน มันจะเป็นวุ้นละ กรองเอาใบออก เอาแต่น้ำนะคะ แล้วเราก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะปล่อยให้มันแข็งตัว ทั้งปลาทั้งถั่วแล้วก็อะไรนะ อีกอย่างนึง มะเขือเนาะ อื้อหือ หอมมาก นี่ก็เกือบเป็นวุ้นละ รอทิ้ง ทิ้งไว้สักพักนะคะ แล้วเราจะมาชิมกัน นี่เสร็จแล้ว ดูความเป็นวุ้นของมัน ดึงดุยดึงดุยกิน กินอย่างนี้เลยนะคะ กินในหม้อเลย วุ้นไหม นี่ ลองชิมคำแรกก่อน อืม อร่อยดี รสชาติมันคล้ายๆกับ ลาบเทาอะ ลาบตะไคร่น้ำที่ คนอีสานชอบกิน เขาเรียกว่าลาบเทา อืม เหมือนกันมาก แล้วก็ผักแก้มก็กินกับผักกาด ผักกาดน้อย อืม อืม ตดด้วย ผักกาดน้อยที่บ้านเราเรียกผักกาดตด ก็คือ กลิ่นมันจะฉุนเหมือนวาซาบิมากมันแบบ ขึ้นจมูกอ่ะ อือหือ กินยังไงวะเนี่ย ก็ตอนทำนะคะ เขาจะไม่ทำทีละมากๆ เพราะว่า ถ้ามันแข็งตัวแล้ว ถ้าโดนตีแตกแล้วมันก็จะไม่เกาะ ไม่เกาะตัวเป็นวุ้นแบบเนี้ย เขาก็เลย ทำทีละน้อยน้อยแบบ ไง เหมือนที่ ยายเขาพาเรียก หมอน้อย หมอน้อยเนี่ย เห็นปะ อืม อร่อยเวอร์อืม อืม <laughs> ผักนี้เขียวๆกรอบๆ เวลาล้างเสร็จแล้วเข้าตู้เย็น พอจะกินแล้วก็ ยกออกมานะคะ มันจะมีความรู้สึกว่าแบบอื้อหือ อร่อยโคตร ดูฟังเสียงเคี้ยวผัก ดังกรอบๆนึง มันกรอบจริงๆอ่ะ เอาอีกคำนึง ถ้าใครปรุงเป็นน้ำ น้ำต้มปลาแล้วมันยังไม่อร่อยเราก็ชิมก่อน ว่าเออว่าจะเพิ่มน้ำปลาสักช้อนหรืออะไรเงี้ยแล้วก็มีพริกผงนะคะตามลงไป แล้วก็ ปั่นใบนี้ดีกว่าเราไม่ต้องไปนั่งขยี้เหมือนสมัยยายเราทำนะ เรามีเครื่องปั่นแล้วเราปั่นอย่างเดียวเลย อืม อร่อยเหมือนกัน อืม เดี๋ยววันนี้ลุงก็หิวข้าวมากเลย ตอนนี้บ่ายสามยังไม่กินข้าวเที่ยง ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย อืมอืมอืม หอมเข้ากันมาก ทั้งถั่วทั้งปลา ก็ประมาณเหมือนเจียวปลา <laughs> ยังไม่ไปอีก <laughs> เหมือนเจียวปลา วุ้นอ่ะ อืม แล้วกินใบ ยานางกับใบหม้อน้อย ใบพะพาย ใบกรุงเขมาใบอะไร อืมนั่นแหละแล้วแต่เรียกนะ อืม มันอร่อยมากนะ <laughs> ไปจริงๆแล้ว อืม